สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวปีศาจแดงกันต่อนะครับ สมาคมฟุตบอลประกาศตั้งข้อหาทัพปีศาจแดง หลังจากเหตุการณ์ลูกฟรีคิกที่เป็นปัญหาในเกมพรีเมียร์ลีกนะที่ปีศาจแดงเสมอกับนิวคาสเซิลศูนย์ประตูต่อศูนย์ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยทัพปีศาจแดงเก็บได้แค่แต้มเดียว แม้จะเป็นฝ่ายบุกหนักและมีโอกาสสอยตะข่ายหลายครั้ง แต่ไร้ความเด็ดขาดจึงต้องแบ่งแต้มกับทีมเยือน อย่างไรก็ตามในช่วงต้นครึ่งหลังนาทีที่ สี่สิบเก้า จังหวะที่คริสเตียโน่ โรนัลโด้ฉกบอลจากนิกโป๊กไปซัดบอลเข้าประตูโดยผีแดงมองว่าทีมเยือนเขี่ยลูกเล่นฟรีคิกแล้ว หลังจากที่พวกเขาได้ฟาวล์โดยนายทวารทีมชาติอังกฤษ แต่ผู้ตัดสินแคกพอสั้นยืนยันว่าไม่มีการเล่นลูกฟรีคิกกัน และปฏิเสธให้เจ้าบ้านได้ประตูทำให้ทัพปีศาจแดงประท้วงอย่างหนัก แถมมีการแจกใบเหลืองให้กับสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสจากเหตุการณ์ดังกล่าว เอฟ เอ จึงตั้งข้อหาผีแดง โดยปีศาจแดงถูกตั้งข้อหาจากการละเมิดกฎ เอฟ เอ ในเกมพรีเมียร์ลีกกับนิวคาสเซิลเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาที่ผ่านมา โดยปีศาจแดงไม่สามารถควบคุมความประพฤติของนักเตะได้ในนาทีที่ สี่สิบแปด และสโมสรมีเวลาจนถึงวันพฤหัสที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ ที่จะตอบรับหรือปฏิเสธนั่นเอง งั้นก็ต้องติดตามมันต่อไปนะครับ อย่าลืมนะ กดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย